อรัชมงคลสวนหลวงรอเก้าตะวันมาทันนี้เร็วน้ำมันอะไรนะ่ะฮะอยากจะรู้ว่าอะไรก็ลองอ่านที่ป้ายดูสิการหันน้ำช้พัฒนาเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียโดยใช้หลักการเติมอากาศออกซิเจนให้กับแหล่งน้ำสามารถติดตั้งและเคลื่อนที่ได้ง่ายในหลวงรัชกาลที่9้าท่านคิดสิ่งนี้ขึ้นมาหรอครับใช่แล้วล่ะท่านเป็นพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทยเลยนะ แล้วทำไมท่านต้องประดิษฐ์ของพวกนี้ขึ้นมาด้วยล่ะคะก็เพราะว่าเวลาท่านไปเจอว่าประชาชนมีปัญหาอะไรท่านก็จะพยายามหาทางแก้ปัญหาให้ได้มากที่สุดซึ่งบางทีก็ต้องสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเช่นพอเจอน้ําเสียท่านก็สร้างเครื่องกลเติมอากาศพอน้ํามันแพงท่านก็คิดไบโอดีเซลมาเป็นพลังงานทดแทนพอฝนไม่ตกท่านก็ทําฝนหลวงแล้วก็ยังมีสิ่งประดิษฐ์อื่นๆอ,อ,อีกมากมายเลยนะ โหสุดยอดมากเลยค่ะอืมฝนนลวงเนี่ยฉันเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นของจริงเลยเราไปดูกันดีกว่าฮโอ้ทำไมมันดูแรงแบบนี้เนี่ยจังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช2512เมดแก่นแก้วหายไปไหนได้แมวแล้ว<ะ>อเอามาเร็วเร็วเฮ้ยแก่นแก้ว,กกวเดี๋ยวนะคะจะเอาแก่นแก้วไปทำอะไรเหรอคะอา้าวก็เอาไปแห่นางแมวขอฝนไงอีหนูไม่รู้ประเพณีโบราณหรือไงเนี่ยเอ้ยเฮยเยหยุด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 ห่ต้องแห่นางแมวกันแล้วเพราะวันนี้ ในหลวงท่านจะทดลองทำฝนครั้งแรกที่บ้านเฮาแล้วทำฝนงั้นเือนั่นไงได้ยินบอเครื่องบินของในหลวงอ,อทดลองทำฝนนี่มันอีหยังอะผู้ใหญ่ทดลองทำฝนก็คือฝนเทียมที่ในหลวงท่านศึกษาทฤษฎีมาจากเมืองนอกแล้วก็เอามาพัฒนาเฮ็ดในบ้านเฮาไงเล่า โอ้ยถึงในหลวงท่านจะเก่งแต่ท่านจะเสกฝนให้หมู่เฮาได้จังไหดไปไปไปเอ้ยเอาจังสิรอก่อนถ้าฝนบ่อตกเดี๋ยวข้าเอาแมวที่บ้านมาให้พวกเองแห่ด้วยเลยยิ่งหลายตัวฝนยิ่งตกหนักนะโอ้ยรอบ่ได้ดอกผู้ใหญ่ไปไปโอ้ฮหตะขบวนรอแห่กันเบิดแล้วเกียแก้วเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวกัน อะไรเนี่ยฝนเนี่ยตกแล้วฝนตกแล้วในหลวงเสกฝนได้จริงๆรงห็นอ้โแคนแก้วห <Can girl? S 2> ืไม่น่าเชื่อเลย,เยฝนมา ปู่คะออสิ่งประดิษฐ์ของในหลวงนี่เจ๋งมากๆเลยนะคะใช่แล้วละ่ะแล้วสิ่งประดิษฐ์ของท่านก็ได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลมากมายเลยนะยังกังหันน้ำชายพัฒนาเนี่ยก็ได้รับรางวัลสิ่งประดิษฐ์ดีเด่นจากองค์กรระดับโลกเยอะแยะเลยนะหื้เาองค์เสกได้ทุกอย่างจริงๆเลยนะครับใช่แล้วละ่ะวันนี้ได้รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่9ทรงทำฝนได้ เปลี่ยนน้ำเสียเป็นน้ำดีได้ผลิตพลังงานทดแทนได้เพราะพระองค์ทรงมีพระปีชาสามารถคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาให้กับคนไทยจนคนไทยได้อยู่อยากมีความสุขเราจึงยกย่องพระองค์เป็นพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย เ <P ere mon ic> พื่อนพ่อเขาส่งมาให้นะ่ะพอดีปีนี้สับปะรดมนล้นตลาดบอกให้เพื่อนลองศึกษาเกษตรทฤษฎีใหม่ของนิโรงรัชการที่9นะโอ้ยทําไมไป้ายถึงมาวางอยู่แบบนี้ล่ะก็ไร่แถวนี้มันเจ๊งหมดแล้วนะซีไร่เนี้ยหนักสุดได้ยินว่าไปลองทฤษฎีใหม่อะไรก็ไม่รู้เข้ามาดูไหมล่ะจะได้รู้ว่าข้าทําอะไรแกทําอะไรของแกเนี่ย